ผมส่งแค่นี้นะครับขอบคุณค่ะขอโทษด้วยนะคะที่เกิดด้วยวุ่นวุน่นไม่เป็นไรครับด้วยความยินดี ลายอุ่นฮยรีบกลับไปเลยนะตอนที่ฉันจะมีอารมณ์อะไรวะเจยนนะคะคุณเทพเหมือนว่าเรากลับกัน,นะคะ่ะไม่ได้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคุณลูกผมจะมีคดีติดตัวไม่ได้ผมจะต้องคุยออกับเขา เนธคุณพ่อมีอะไรกับเนธคะลูกไปตีหัวคุณชนชนกเข้าเหรอลูกลูกทำอะไรไปลูกรู้ไหมลูกอยากติดคุกหรือไงฮะถ้าเขาเป็นอะไรไปเนี่ยลูกเป็นฆาตกรฆ่าคนคดีอาญาเ<พ>ชียน,นะลูกพ่อจะคะ่ะไม่ได้ผมต้องพาลูกผมไปขอโทษคุณชนชนกไปคุณพ่อรู้ได้ไงคะผมไม่ได้บอกนะเนธพี่ชนเป็นคนบอกบนเองคะ่ะ มันขอโทษน,นะคะที่เผลอบอกคุณเทพคุณเนทคุณเนณเนทคุณเนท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 คุะเนทคุณพ่อคะไปรอรุ่นดีกว่าค่ะ แล้วมากนี่นายหักหลังฉันชั้งทั้งนี้ฉันทำตามนี่นายต้องการทุกอย่างนายมันไม่รับสาคคำพูดลูกผู้ชายก็ทำกันแบบนี้เหรอที่คุณพูดเรื่องไรเนี่ยเนธชน,ชน,น<อ>ชนเป็นยังไงบ้างคะชนเป็นยังไงบ้างนินเด็กคนนั้นมันร้ายกาจจริงๆเลยอะ่ะแย่มากชนนะไหนให้ทิพดูหน่อยโอ้ย ชนครับผมต้องขอโทษเรื่องเนชนกด้วยนะผมเพิ่งทราบเรื่องผมขอคุอยกับคุณหน่อยลูกผมไม่เคยมีคดีติดตัวช่วยลูกผมหน่อยนะครับมนว่าเขคาคงไม่ได้ตั้งใจมั้งคะผมเป็นแบบนั้นแหละครับเขาอาจจะตกใจไปป้องกันตัวผมเทฟไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมจะไม่พูดเรื่องนี้อีก แต่ทุกคนจะบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้นะครับไม่งั้นคุณเนธเขาจะแย่เพราะมันเป็นคดีอาญาถึงเรายอมแต่กฎหมายไม่ยอมออ๋เรื่องมันเป็นนี้เอง มีชีวิตยอยู่เพื่อใครอยู่เพื่อคนที่เรารักไงแล้วเ,เ,เราไม่มีคนที่รักเหลืออยู่อ่ะไม่เอาหนาเนธอย่าคิดแบบนี้สิ รักเนียมากนะ คุณเชนนกใช่ไหมครับค่ะเอ่อมีอะไรเหรอคะขอเชิญไปสอบปากคำในคดีทำรมนาร่างกายคุณชวนเชนกที่รีสอร์ทซีเซนซันครับเชิญเลยครับเดี๋ยวค่ะคุณตำรวจเอ่อฉันยังไม่ไปค่ะเเชิญลยครับตำรวจเดี๋ยวค่ะคุณ ครัแน่นอนตำรวจจับไปแล้วค่ะจริงเหรอครับได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ฮะโอ๊ยทำไมไม่หลับเนี่ย ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมถามผู้กองเจา้าของคดีเขาไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอุ่นก็ไม่ทราบอะค่ะเพราะอุ่นกลับจากซื้อโจ๊กก็เห็นในขบวนตำรวจไปแล้วอะค่ะดูว่าจะเป็นตำรวจท้องที่ที่คนไปแจ้งแล้วใครไปแจ้งครับเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะใช้จม่งคว้าหมดทนแล้วนะนี่งๆออกไปแล้วหยุดพากัน